สวัสดีค่ะอีสานฝรั่งแฟมิลี่ค่ะ มาเก็บเห็ดประสันพี่น้องแต่ว่ามาพอเห็ดนี่ล่ะ นี่เห็ดเห็ดหยังนี่เห็ดนาแลเต อืม เห็ดนาแลพี่น้อง แต่ยายจอยบ่เอาเด้อพี่น้องจ้ะ นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดเพิง ดอกพอดีพอดีนะ แต่ยายจอยบ่เอาพี่น้อง พามาทายมึงซื้อ อันนี้ก็เห็ดแดงกอ เห็ดแดงกอเนาะค่ะเนาะนี่ดอกหนึ่ง ดอกตุมๆ มาเก็บเห็ดแต่ว่าบ่เอาเห็ดเด้อพี่น้องจ๋า เกิดกระดอกน้อยๆแน่ๆ จังบ่คืออยู่บ้านเพิ่นเนาะ จังอยู่ฟินแลนด์อยู่หยังซี่แหม ฟินแลนด์อยู่สวีเดนเห็ดเพิ่นสมาหลายแต่ เยอรมันนี่ก็เป็นบางบางป่า บางป่าก็หลายบางป่าก็บ่หลายเอ่อพีฟลิงนี่เนาะพี่น้อง จังหม่องยายจอยอยู่นี่ ก็เกิด อยู่แต่เกิดบ่หลายแต่ว่าหม่องหลายๆนั่นพ่อใหญ่เพิ่นบ่รู้จัก มีแต่สนิเกกิน อยากให้ฮอดยามเห็ดเผิงเกาะออกเนาะ มันจังเป็นตะมัน ยามเห็ดเผิงออกนี่เป็นตะมันตะมันดิพี่น้อง อันนี้ก็มีอยู่แต่ว่ามันดอกน้อย เดี๋ยวจะเอาไปหยังเนาะดอกน้อยๆแน่ๆ อืม กันนั่งสี่เพราะเป็นเตาอยู่ดิพี่น้องเนาะ เอาสิได้พัดหนึ่งนี่ดอก นี่ ได้พัดยังไงพุ่นละพัดใส่หมู แต่ว่าดอกมันงาม อันทากกิน นี่ นี่ก็อีกจุ่มหนึ่ง เอาเอาเอา กิ่งลงไปกวยรวยกวยรวย เอ้ยเนาะ เอา อืมเงินดอกง่ายๆสินะใครเนาะพี่น้อง มาป่า มาหาเมืองเห็ด หาเมืองเห็ดเผิ่ง บ่ทันได้ออกมันต้องแม่นเดือนสิงหาหนามันอีหลีพุ่นน่ะพี่น้อง อันบ่เดือนสิงหานี่บ่ออกแท้ๆล่ะแม่นเจ้ามาเจ้าก็บ่พอดอก ไอ้จ้อยก็รู้อยู่ดอกว่ามันออกเดือนสิงหาเนาะ ไอ้จ้อยไปจับอันโตสเน็ก <laughs> พี่เน็กพี่น้อง <laughs> นะ พี่เน็กแล้วจับ เอาเพิ่นไปอัน เอาเห็ดออกบัดนี้ โอ้ยไม่ทับเห็ดพี่น้องเลยเออ เอามันอยู่บ่เอาดอกมันมุน มันเกิดอยู่ใต้ไม้อะพี่น้อง เกิดอยู่ใต้ไม้ ได้อยู่ อ่ะ ได้กลุ่มหนึ่งอีกแล้วพี่น้อง นี่ที่ได้พัดอยู่ น่ะ ได้อยู่ตัวเนี่ย ไปใส่ผัดเปรี้ยวหวานอยู่เอา หรือว่าผัดเห็ดใส่หมูเนาะ ได้อยู่ได้อยู่พี่น้อง ได้พ่อได้ผัดเอา
Kleiner und dann noch kleiner.
อืมมีแต่ดอกน้อยๆกำลังขึ้น ดอกเล็กน้อยกำลังจะขึ้น เก็บไปเก็บมาก็สิได้ผัดใหญ่อยู่ นี่ นะ เห็ดมันปู เอา หัวหล่อน <laughs> ดอกหนึ่ง <coughs> นี่ดอกหนึ่ง โอ้ย ได้อยู่พี่น้อง ตำที่กินนี่เนาะ กินบ่เบิด มาเดินป่าชมป่า สูดอากาศในป่า ต้นไม้มันจะมันงามคักเลย ป่าเห็ดนะพี่น้อง แต่ว่าเห็ดว่าท่านได้ออก ออกนิดๆน้อยๆบ่ท่านได้ออกหลายเนาะ ออกก็สิพวกเห็ดแดง เห็ดแดงนี่ก็บ่กล้ากินเนาะ แต่ว่าบ้านเฮานี่กิน แต่ทางนี้เพิ่นบ่กินเนาะค่ะเนาะ จักน้อยมันออกพี่น้องเอ้ยใหญ่มันออกคักๆเด้ แต่มันบ่ทันได้ออกบ่ทันฮอดเดือนมัน ปกติสิงหาพี่น้องกลางสิงหา มึงตะปาเอา สอนต้นไม้เพิ่นแม่งนะ ว่าสอนนี่หยังดอกยายจ้อยนี่ ต้นไม้เพิ่นนี่มันจะมันงามคักนะ นี่แต่ต้นตรงตรง เบิ่งต้นนี่พี่น้องเอ้ยซื้อที่ลี่ ไง ตรงที่ลี่ต้นนี่แม่งนะ เอ้ยบ่บ่บิดบ่ว่ายังเม็ดโลด นี่ต้นตรงตรงนะพี่น้องนี่ ต้นไม้แม่ป้านี่ซะมางามคักแท้ จังเสียพี่น้อง เอามาในป่าเขาก็เลยมาพอเห็ด เห็ดนี่หยังที่มันแปลกๆเนาะ นี่ เออ เห็นบ่ มันก็เกิดอยู่ขอนไม้เป็นสั้นเป็นสั้นเป็นเหลือบอยู่พี่น้อง อืม อืมเห็นบ่ เออ เฮาบ่ได้มาเฮาก็บ่ได้มาโดนเนาะ มาย่างทีละครึ่งชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงหนึ่งนั่งพักผ่อนแล้วก็กลับบ้านนี่พี่น้องจ๋า นี่ ถ้ามึงเฮ็ดแปลกๆไปเนาะค่ะเนาะ ที่บ้านเฮาหาบ่ค่อยเห็นน่ะ อ่ะอ่ะ มันผูแล้ว <laughs> อืม มันก็งามเลยล่ะ เนาะ เฮ็ดก็ได้เกิดอยู่ขอนผูๆมันก็สามารถงามได้ แต่ว่าซื้อหยังบ่ทันรู้ ซื้อว่าเฮ็ดอีหยังนี่ นาเมนาเม
Borsten Scheiben.
ฮะ
Da steht nicht der richtige Name da.
อืมฟลอเซอร์
Borstenscheiben.
ฟลอเทนชายเป็น
Borsten.
ฮะ
Borsten.
บอสเทน
Scheiben.
ชายเบนบอสเทนชายเบนพะนะซื้อเห็ด โอ้ยซื้อเห็ดจังไหนสมาซื้อยาวแต่พี่น้อง <laughs> บ้านเฮาเอิ้นเห็ดขอนอย่างเดียวแหละเนาะเออ เออ มันก็งามอยู่ล่ะ เออ นี่ ประกันมาย่างเหรียญป้าก็บ่ใหญ่ นี่ ยายจอยมาพอเห็ด เห็ดของดีเห็ดซ่า ดอกอ่อนๆอยู่พี่น้องยายจอยสิเอาเลย ยายจอยสิเอาก่อน นี่ เอาปาดได้พ่อใหญ่ ปาดกันน่ะ อือ เอามีดแซะนี่ไหมโอ้มีดกับบ่ได้เด้อพี่น้อง
Da ist ein Holzpilz.
อืม ขอซิกแม่ซะ อืมพ่อใหญ่สิปาดให้ยายจอยยายจอยสิเอาเพิ่นว่ามันเฮ็ดชาได้ อืม อ่าดอกบักไงเลย ยายจอยมาพ้อของดีแล้วพี่น้องจ๋าดอกอ่อนๆเลย อืม อ่าเสียวได้บ่เด้อ ระวังเด้อ พ่อใหญ่เสียวให้ยายจอยโอ้ย โอ้ยออกแล้ว ล้นแล้วล้นแล้ว ป้าจะมาดอกไงเถอะพี่น้อง เออ เอ้ยนี่ดอกอ่อนๆอยู่ดิพี่น้องจ๋าเพราะท่านแก่ ดอกอ่อนๆเลยอ่ะเอาใส่ถุงให้ข่อยแน่ เอ้ยยายจอยได้ของดีแล้วพี่น้องเห็นบ่อืม เอาไปเฮ็ดชาว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะเพิ่นว่ากินได้เฮ็ดหยังเห็ดพิมานว่าซั่นเพิ่นว่านี่หรือว่าเห็ดเกือกม้าว่าซั่นเพิ่นว่า ยายจอยสิเอาไปลองเมืองเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เห็ดแต่ว่ากินบ่ได้เด้อ นี่เห็ดเมาหรือว่าเห็ดเบื่อเนาะค่ะเนาะ คือเห็ดปวกบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดพิษพี่น้องคือเห็ดปวกบ่มึงเจ้าว่า อืม เห็นบ่ นี่ดอกหนึ่ง ห้ามกินเด้อพี่น้องผู้ใดไปเก็บห้ามเก็บเด้อซุมื้อนี่ข้าวหัง เห็ดพิษให้กินเห็ดพิษเบื่ออยู่ อันใดบ่เคยกินก็จะสะเก็บมากินหลายเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยอันนี้บ่แม่นเห็ดเบื่อเด้อกินได้ค่ะกินได้เนี่ย นี่แกงหวานหวาน แต่ว่าสเนเกะกิน นี่ เห็ดอันนี้กินได้เด้อพี่น้องแต่ว่ายายจอยบ่จักซื้อ ยายจอยเห็นนั่น ยายจอยเคยเอาไปแกงกินอยู่ เพราะว่าเห็นนั่นทางอัน สวีเดนเพิ่นเก็บเนาะยายจอยก็เลยเอาไปแกงกินหวานหวานนี่พี่น้องกินได้เห็นหนังสิว่ามันบ่แม่นเห็ดพิษเด้อ แต่ว่าถ้าเป็นดอกดำๆมันลักษณะคล้ายๆกันนี่กินบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อห้ามเก็บเด้อ แต่ว่าผู้บ่เคยกินอย่ากินเด้อพี่น้อง เห็ดเกือกม้า ทางนี้ก็แม่นอีกเด้อพี่น้องเออ แม่ ดอกอ่อนๆอยู่ เห็ดเกือกม้าค่ะเห็ดเกือกม้า